เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCUTx ครับ วันนี้ครับก็จะมาพบกับพูดคุยสรุปอัปเดตที่กำลังจะมาถึงนะครับสำหรับ Seek and Destroy นะครับ Seek and Destroy นี้นะครับเป็นอัปเดตที่หลายคนจับต้องจับตามองกันมากมายใช่ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นการมาถึงของระบบใหม่ๆหลายระบบนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ก็ระบบ Fox สาม นะครับ missile บี วี อาร์ ระยะกลางนะครับ ที่ใช้เรดาร์ในตัวเอง ในการไกด์เป้าหมายใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงลึกกันอีกทีหนึ่งเนาะ Fox สาม แล้วก็มีระบบหนึ่งครับนะ แยก battle rate เครื่องบินนะครับ ในห้องรถถังก็จะเห็นไอคอนรูปรถถังด้านหลังชื่อเห็นไหมครับเห็นไหมก็อย่างเช่นห้องเครื่องบินนะครับ มันจะอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ แต่ว่าถ้าคุณเอาไปเล่นในห้องรถถังนะครับ มันจะเหลือแค่ สิบสองจุดเจ็ด ก็คือแบบนี้มันจะแยก line up แบบนี้เห็นไหมอย่างเช่น เอ สิบ เนี่ย อย่างเช่น เอ สิบ เนี่ยครับมันอยู่ สิบจุดเจ็ด ใช่ไหมในห้องรถถัง แต่ถ้าหากเอาไปในห้องเครื่องบินนะครับ จะอยู่ที่ สิบจุดสาม ประมาณนี้เนาะก็เข้าใจกันง่ายๆนะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งครับ fire กับ chaff แยกกดกันได้แล้วนะครับ ก็ไปตั้งปุ่มเอานะ ก็พิมพ์ไปว่า control นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า flare เห็นไหม fire flare แล้วก็เอ่อ chaff อ่า ประมาณนี้เห็นไหมครับนะ เออ ประมาณนี้หรือจะตั้งเป็นอ่า switch countermeasure นะครับ แล้วก็ใช้ปุ่ม fire countermeasure นะครับ อย่างเช่นเราเหมือนเราสลับอาวุธอ่ะ จะกด control เอ่อ control ห้าใช่ไหมเพื่อที่จะสลับเป็น flare หรือ chaff แล้วก็กดห้าอีกทีหนึ่งเพื่อปล่อย chaff หรือ flare ที่เราเลือกเอาไว้ ตามนี้เนาะอ่าสำหรับระบบ flare chaff พูดไปแล้วนะครับ ต่อมาก็เป็นโหมดการเล่นใหม่นะครับ Air Conquest ใน Arcade นะครับ ก็บินบินยึดครองน่านฟ้านะครับ ใครที่ครองน่านฟ้าได้จนหลอดเต็มนะครับ ก็จะชนะไปอะไรประมาณนี้ขับไล่พวกศัตรูบินออกไปจากพื้นที่ แล้วก็แล้วก็อีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับนะ มีพลรถถังนะครับ ถ้าถูกโจมตีไม่ถึงตายนะพลรถถังในรถนะ ถ้ายังไม่ดำนะครับ มันสามารถฮิวตัวเองขึ้นมาได้นะก็ก็ต้องไปดูอีกทีนึงนะครับ ว่ามันจะทำงานกันยังไงนะสำหรับระบบฮิวพลรถถังนะครับ ที่กำลังจะมา แล้วก็มีโมเดลรถคันใหม่นะครับ ละเอียดขึ้นนะ ตอนนี้ก็จะมีแค่ สอง เอส สามแปด นะครับ ที่โดนที่โดนปรับไปก่อนเพื่อนนะครับ ก็ดูได้เลยเห็นไหมเห็นไหมครับว่าละเอียดขึ้นเยอะเนาะก็ถ้าโดนยิงอันนี้ไอ้ระบบอะไรที่มันบอกก็จะทำงานไม่ได้นะครับ อย่างการ stabilizer ถ้าโดนไฟ F เอฟ ซี เอส นี่คือ Fire Control System ใช่ไหมเออถ้าโดนยิงระบบควบคุมปืน ปืนก็ใช้งานไม่ได้ thermal ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้เลเซอร์ไม่ได้อะไรประมาณนี้เนาะ auto load โดนยิง auto load ก็ไม่ทำงานอ่า power system ก็มีผลต่อ fire control การ stabilizer แล้วก็เลเซอร์อะไรประมาณนี้เนาะก็ละเอียดขึ้นหวังว่าจะเพิ่มให้กับทุกคันนะครับนะตอนนี้สองสามแปดโดนไปก่อนนะครับ ก็คอยดูกันน่าจะบางขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่แบบโดนยิงไปนัดหนึ่งแล้วยังโดนยิงสวนได้เออผมว่าสองสามแปดน่าจะเล่นยากขึ้นละนะหลังจากนี้นะครับ แล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งครับที่จะเข้าเข้ามาในอัปเดต Seek and Destroy นะครับ ก็จะเป็นสายเครื่องบินนะครับ สายเครื่องบินเบลเยียมกับดัตช์นะครับนะเออก็จะเป็นนี่เลยอยู่กับฝรั่งเศสนะเป็น sub tech ให้ฝรั่งเศสนะครับปลายสายปลายสายก็จะเป็น เอฟ สิบหก เอ เอ็ม นะมี Fox สามด้วยนะครับเป็น เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เอ นะครับแบบของเดียวกับของอเมริกาเลยมาพร้อมกับ ไนน์ เอ็ม อีกต่างหากโอ้โหของดีมากเลยครับก็ใครที่สนใจเล่นเครื่องบินฝรั่งเศสนะครับคุณจะไม่อุดอู้กับมิลาดอยู่แล้วนะมิลาดก็มีไมก้าที่เป็น Fox สามของดีใช่ไหมครับนั่นแหละนะการมาของ Fox สามนะครับเขาจะให้ Fox สามกับทุกประเทศพร้อมๆกันนะครับอเมริกาก็จะเป็นอ่าตอนนี้ F อเมริกาจะมี เอฟ สิบห้า ซี ลำใหม่นะครับนะมีอ่าหมวกนักบินด้วยแล้วก็ เอฟ สิบหก ซี ก็จะได้ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เช่นเดียวกันทั้งคู่เลยนะครับดูอาวุธนะเห็นไหม เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ไนน์ เอ็ม นะครับ ส่วน เอฟ สิบหก นะครับเช่นเดียวกัน นะ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นะครับแล้วก็ ไนน์ เอ็ม ตามนี้นะทั้งสองตัวมีหมวกนักบินนะครับช่วยในการเล็งได้ดีมากเลยส่วน เยอรมันครับนะเยอรมัน เอฟ สี่ เอฟ มาแล้วครับ เอฟ สี่ เอฟ เค ดับเบิลยู เอส แอล วี นะครับก็เป็น เอฟ สี่ ที่มาพร้อมกับ ไนน์ แอล แล้วก็ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ นะครับนะติดได้สูงสุด สี่คูณสี่ นะเห็นไหมตามนี้นะครับนะไปแบบเร็วๆเลย ส่วนเอ่อเดี๋ยวผมลืมพูดรถถังอเมริกา รถถังอเมริกานะครับก็จะมีรถถังเบาคันใหม่นะครับ เอ็กซ์ เอ็ม แปดร้อย ที นะไม่มี thermal อ่าไม่มีเลเซอร์แต่ว่าวิ่งวิ่งไวมากออกตัวไวมากครับกระสุน ดี เอ็ม หกสาม ครับเจาะสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหกมิลลิเมตรนะใน rate เจ็ดจุดเจ็ด ผมว่ามันเอาไปวิ่งยิงพวกรถถังเบาศัตรูได้สบายๆเลยพวก บี เอ็ม พี หนึ่ง อ่าพวก บี ที อาร์ อะไรพวกเนี้ยที่โซเวียตจะเอามาไอ้คันเนี้ยผมว่ารับจบนะปืนไม่มี stabilizer นะแต่รัวเร็วมากครับตามนี้เนาะส่วนเยอรมันไม่มีเยอรมันไม่มีรถถังใหม่ครับนะมี Leopard สอง เอ ซี เอ็ม นะครับนะ Leopard สอง เอ ซี เอ็ม เป็นพรีเมียมเยอรมันนะครับนะกระสุนกระสุน top จะเป็น เค อี ดับเบิลยู เจาะสูงสุด ห้าร้อยแปดสิบสาม นะครับด้วยปืน หนึ่งร้อยยี่สิบ มม แอล ซี ซี นะมันเป็นปืนที่ยิงรถ top ได้แหละแล้วได้กระสุนนี้อีกต่างหากแถม thermal นะครับจะเป็น Gen สามนะครับตอนนี้ในเซิร์ฟ test ยังเป็น Gen หนึ่งอยู่แต่ตามข้อมูลแล้วมันคือ Gen สามนะสำหรับ สอง เอ ซี เอ็ม คันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูรูปร่างมันเท่มากเลยนะเราสามารถถอดนะถอดเจ้าตะข่ายพรางได้ด้วยการถอดตรงนี้ นะเราก็จะกลายเป็น สอง เอ ซี เอ็ม ที่แท้ true นะครับของแคนาดาเท่มากเลยเนาะแล้วก็เราสามารถถอดได้อีกนะ Slat Armor นะเกาะด้านข้างนะครับเกาะที่เป็นตะแกรงกันลูก HEAT นะเออเราถอดได้แต่ใส่ไปเถอะหนักนิดหน่อยจะใส่ไปเถอะเท่กว่าเยอะมีเลเซอร์ rangefinder พร้อม thermal Gen สามกระสุน เค อี ดับเบิลยู นะตามนี้ต่อมาครับไปดูเยอรมันกันไอ้ไปดูโซเวียตกันนะครับโซเวียตอ่าโซเวียตไม่มีรถถังใหม่แต่เห็นเขาลือกันว่านะไม่รู้ว่าลือหรือยังทำไม่เสร็จนะครับเราดูใน Dev สองนะนี่ Dev หนึ่ง เราดูกันว่า ที แปดสิบ จะเป็นพรีเมียมอีกคันหนึ่งนะครับนะคอยดูคอยดูคอยดู เออแต่ผมเดาว่าน่าจะเป็น ที แปดสิบ สักตัวหนึ่งแหละ ยู เอ็ม หนึ่ง ยู เอ็ม ยู ดี หนึ่ง ไหมเออ ยู เอ็ม หนึ่ง ก็ได้เออประมาณนี้นะส่วนอังกฤษนะครับ เอ้ยเดี๋ยวโซเวียตนะครับก็จะมีเครื่องบินที่บรรทุก Fox สามได้ก็สำหรับโซเวียตนะครับก็จะมีมิกยี่สิบเก้า เอส เอ็ม ที นะครับที่ได้ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับนะ แล้วก็ซูยี่สิบเจ็ด เอส เอ็ม นะครับ ที่มากับ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด พร้อมกับระเบิด หนึ่งพันห้าร้อย กิโล แบบนำวิถีด้วยเลเซอร์นะครับ เห็นไหม เค เอ บี หนึ่งพันห้าร้อย นะ ตัวนี้เป็นระเบิดนำวิถีนะ ก็ไปเลือกได้ ขน missile ได้สูงสุด สิบ ลูกนะครับ ซูยี่สิบเจ็ด เป็น missile truck ที่แท้ true เลยเนาะ แล้วก็เอ่อรถถังไม่มีอะไรไม่มีอ่ะไปเรือ เอ้ยไปไปอังกฤษ อังกฤษนะครับนะ เครื่องบินที่มาใหม่นะครับ เป็น Sea Harrier เอฟ เอ ทู นะครับ เป็นเครื่อง subsonic เนาะ ที่สามารถพก เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ บี ได้นะ เป็น Fox สาม นะครับ เครื่องซูเปอร์ เอ้ย เครื่อง subsonic ที่ขนได้สูงสุด สี่ ลูก มาพร้อมกับ เอ เอ็ม ไนน์ เอ็ม อีกต่างหาก แถมติดถัง flare เพิ่มได้อีก โอ้โหถือว่าสุดยอดเลยนะครับนะ ก็ rate สิบสองจุดสาม นะครับ โมเดลยังทำไม่เสร็จเนาะ คอยดูกันไปก่อนใน Dev สอง นะครับสำหรับ Sea Harrier เอฟ เอ ทู นั่นเองนะครับ ของอังกฤษ แล้วก็อีกลำหนึ่งอ่าอังกฤษนี่ของเยอะ นี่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 ทอร์นาโดนะครับ ตัว เอฟ สาม Raid นะครับ เป็น fighter ที่มาพร้อมกับ Fox สาม นะครับ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ บี สูงสุด สี่ ลูกติดใต้เครื่อง แล้วก็เป็น missile เอ เอ เอ็ม เก้า แอล นะครับนะ เป็น ไอ อาร์ missile พร้อมกับถัง flare สี่ลูกก็เป็น แปด ลูกนะครับ รวมกันทั้งหมดเนาะ เป็นทอร์นาโดที่ผมว่าทุกคนอยากเล่นแหละ มันเท่ทอร์นาโดลำเนี้ยดูเห็นปะเออ นะ แต่ว่าด้วยข้อจำกัดของทอร์นาโดก็เรื่องเครื่องยนต์นั่นแหละนะ ถ้าไม่มีปัญหาก็เอา Fox สามไปยิงๆ แล้วก็ลงมาเติม แล้วก็อีกลำหนึ่งนะครับของกิฟเพนนะกิฟเพนอังกฤษ เอ้ยอะไรนะกิฟเพนแอฟริกาใช่ไหมก็จะมาพร้อมกับ เอ็ม ไนน์ เอ็ม นะครับ แล้วก็ได้เพิ่ม R Darter นะครับ ที่เป็น missile Fox สาม นะครับนะเลี้ยว สี่สิบ จี ระยะยิง แปดสิบ กิโล ความเร็ว สี่ มัคนะ ก็จะเป็น สี่ มัคพื้นฐานของ Fox สาม หลาย ๆ ตัวนะครับนะสำหรับกิฟเพนตัวนี้เนาะสำหรับอังกฤษก็จะมีอ่ากิฟเพนมีทอร์นาโด Raid นะครับ แล้วก็ Sea Harrier นะครับ ที่จะมาพร้อมกับ Fox สาม มา สามลำเลยว่ะถือว่าดี ถือว่าแจ่มนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินพรีเมียมใหม่ครับ อังกฤษ สิบสองจุดศูนย์ นะครับ เป็นมิกยี่สิบเอ็ดไบซันนะ มิกยี่สิบเอ็ดไบซันตัวนี้สังกัดของประเทศอินเดียนะครับนะ มาพร้อมกับ missile อาร์ เจ็ดสิบสาม อี อาร์ เจ็ดสิบสาม อะไรที่ถูกส่งออก แล้วก็สามารถใช้ missile อาร์ เจ็ด อาร์ ยี่สิบเจ็ด ได้นะครับ อาร์ ยี่สิบเจ็ด อาร์ หนึ่ง ได้ก็ดีดีมากๆเลยเนาะ เป็น missile เรดาร์ตัวหนึ่งที่อัตราสังหารสูงมากนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับอังกฤษเนาะไปดูประเทศต่อไปเลย โอ้ ผมลืมพูดอังกฤษนะครับได้ ไอ เอฟ วี ใหม่นะครับ Desert Warrior นะครับ Desert Warrior เป็น ไอ เอฟ วี ที่ใช้ปืนเดียวกับ Bradley นะ กระสุน เอ็ม เก้าหนึ่งเก้า เจาะอยู่ที่ ร้อยมิลลิเมตรครับ มาพร้อมกับ โท ทู บี แต่ว่าคันนี้ไม่มี thermal นะ แย่จังเลย สิบจุดศูนย์ ไม่มี thermal มี night vision นะครับ ก็ระวังด่านกลางคืนกันดีๆสำหรับ Desert Warrior นะ ไปกันแบบเร็วๆ ไปญี่ปุ่น ญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่มีสายไทยเข้ามานะครับ ตอนนี้นะ รอกันไปก่อน ส่วนเครื่องบิน เครื่องบินญี่ปุ่นนะครับ ก็จะได้ เอฟ สิบ ห้า เจ ไคนะครับนะ เป็น เอฟ สิบ ห้า เจ อีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมกับระบบอาวุธ Fox สาม นะครับ ก็จะเป็น เอ เอ็ม สี่ เนาะ เป็น เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ ที่ดีกว่านะ ดีกว่าที่บ้านนะครับ เพราะว่ามันเลี้ยวสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ จี เนาะ แล้วก็ยิงได้ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับ เป็น เอ่อ แล้วก็มาพร้อมกับ missile เอ เอ็ม สาม นะมีสั้นของเขานะครับเป็น ไอ อาร์ ซี เอ็ม เหมือนกันเหมือนมันคือ ไนน์ เอ็ม ที่ดีกว่าคือง่ายๆตอนนี้ญี่ปุ่นได้ได้ของอเมริกาไปพัฒนาดีขึ้นไปหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็นั่นแหละสำหรับ เอฟ สิบห้า เจ ใครก็ประมาณนี้มีหมวกนักบินด้วยเรดาร์ใหม่อย่างแจ่มเลยครับนะ ส่วนจีน จีนครับจีนก็จะมาใหม่กับเครื่องบิน เจ สิบเอ็ด เอ นะครับมันคือ ซู ยี่สิบเจ็ด ตัวใหม่ของจีนที่นำเข้าไปนะครับมาพร้อมกับ Fox สาม เช่นเดียวกันเป็น อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด นะมันก็คือโคลนนิ่งของ ซู ยี่สิบเจ็ด เอส เอ็ม เลยนะไม่มีอะไรมากนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดแค่ interface ข้างในเป็น ใครบินวะ ตัว interface ข้างในเป็นภาษาจีนแค่นั้นเองนะครับนะสำหรับเจ้า เจ สิบเอ็ด เอ ตัวนี้เนาะรถถังก็มี แซด เอส แอล เก้าสิบสอง นะครับรถ เอ เอ ที่คล้ายๆ บี ดี อาร์ เลย หกจุดเจ็ด นะครับปืนเจาะสูงสุดอยู่ที่ อ่าปืน ยี่สิบห้า มม เจาะสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสาม มม ผมว่าคนมันเอาไปวิ่งยิงในในเมืองอะแหละรถมันรถมันตู้รถตู้เดียวคันนี้เดียวเองเดียวดิ เห็นป่ะเออเนี่ยมันวิ่งไปตุ้ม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 น่าจะได้นะครับอ่ะใครที่อยากเล่นจีนอยากเล่นรถถังเบาจีนเอาไอ้นี่ไปขัดข้องได้ไปแทนข้องได้ ไปแก้ขัดได้เออโทษทีนะครับตามนี้เนาะส่วนอิตาลี อิตาลีครับนะสายฮังการีนะครับตอนนี้มาไกลมากนะครับได้ F Leopard สอง เอ เจ็ด เอช ยู แล้ว อาวุธทุกอย่างนะครับใกล้เคียงกับ สอง เอ เจ็ด ของเยอรมันทุกอย่างเลยครับนะ ทุกอย่างเลยจริงๆรวมไปถึงกระสุนด้วยระบบเลเซอร์ด้วยเกราะด้วยนะครับก็ประมาณนี้ นะครับเห็นปะ เออแล้วก็มีป้อมจุดห้าศูนย์ที่เป็นรีโมทด้วยถือว่าแจ่มมากแจ่มขึ้นนะครับส่วนฝรั่งเศสนะครับนะรถถังก็มีคันใหม่นะครับเป็นล้อยางไม่มี thermal อย่างเดียวที่เหลือดีหมดเลยนะครับใน rate นี้ไม่มี thermal กับเลเซอร์ นะโหลดกี่วินะ โหลด เก้าจุดเจ็ด วิครับนะกระสุน top จะเป็น โอ เอฟ แอล หนึ่งศูนย์ห้า เอฟ สาม นะครับเจาะสามร้อยยี่สิบห้า มม ถือว่าแจ่มยิงใครก็เข้านะครับใน rate นี้เนาะแล้วก็เป็นล้อยางด้วยมี stabilizer อีกต่างหากโอ้โหบอกเลยจุดปาดนะครับส่วนสวีเดนครับนะสวีเดนรถถังก็ไม่มีอะไรใหม่เนาะยกเว้นไอ้เจ้าคันนี้ ยู เอส เอช สองศูนย์สี่ นะครับ เอ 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 คันจิ๋วที่มีลูก เอ พี ยี่สิบ มม เจาะสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับเป็นล้อยางวิ่งยิงได้นะครับก็สบายๆแต่ปืนโยกนะบอกไว้ก่อนปืนโยกมากๆส่วนเครื่องบินนะครับนะ Gripen C ครับเข้ามาในเกมแล้วนะครับก็เหมือนเดิมด้านนอกด้านในแทบจะไม่ต่างกันเลยเหมือนก็แค่เพิ่มระบบเรดาร์เอ้ยไม่ใช่ดิเพิ่มระบบอาวุธใหม่เข้าไปนะครับเป็น อาร์ เก้าสิบเก้า อาร์ บี เก้าสิบเก้า นะครับเป็น Fox สามของสวีเดนนะครับนะก็ระยะยิงอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรนะครับเลี้ยว สามสิบห้า จี ความเร็ว สี่ มัคนะครับก็พื้นฐานของ Fox สามเนาะก็มีไม่มีอะไรใหม่นะครับมีแค่ อาร์ บี เก้าสิบเก้า แล้วก็ต้องวิจัยลำใหม่แสนแสนแสน เอ็กซ์ พี เพื่อที่จะเอาลำที่เหมือนกันนะครับนะก็สำหรับ สวีเดนก็ประมาณนี้นะ ไปดูอิสราเอลกัน อิสราเอลนะครับนะ ได้เครื่องบินลำใหม่ครับ เป็น เอฟ สิบ ห้า ซี Improved Bus นะครับนะ ยังไม่ใช่ เอฟ สิบ ห้า ไอ ที่แท้ถูกนะ เอฟ สิบ ห้า ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับ เอ็ม ไนน์ เอ็ม Python สาม แล้วก็ เอ เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ เรียกได้ว่าโคลนมากับของอเมริกาทุกอย่างเลยเนาะ แล้วก็มี A มี Python สามเนี่ยแหละที่เหมือนมีสั้นมีดพกของเขานะครับ เอาไปยิงใกล้ๆก็หลบกันตาเหลือกอะบอกเลยเลี้ยวดีมาก ตอบสนองดีมากนะครับ แต่ต้องยิงใกล้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Seek and Destroy นะครับ ใครที่รออัปเดตก็รอไปก่อนประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่สรุปนะครับ ว่าจะมีอะไรมีมีเข้ามาแค่นี้หรือเปล่า ต้องคอยติดตามกันดู subject to change นะครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับอิสราเอลนะครับ มีรถ ไอ เอฟ วี สักทีนะ เป็นรถ ไอ เอฟ วี คันนี้ มันชื่ออะไรเนเนเมอร์นะครับกระสุนเข็มเจาะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกมิลลิเมตรนะครับ rate of fire เยอะมากนะ ไม่เยอะดิ สองร้อย นะ มีlaser rangefinder มี thermal นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Spike เอ็ม อาร์ missile ยิงแล้วลืมเจาะ เจ็ดร้อย ถือว่าดี ถือว่าแจ่มเลย เอาละครับสำหรับคลิปสรุป Dev หนึ่ง มีประมาณนี้แหละ ก็ใครที่สนใจอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้แล้วคุยกันแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดหรือจะสมัครสมาชิก Membership ได้เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาพูดคุยกัน แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ